สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะต้อนรับเข้าสู่ออมหุ้นออมกองทุนนะคะกับ Bualuang Securities กับพี่แพทพี่ปิ๊กแล้ววันนี้เฟิร์นเช่นเคยค่ะ
ครับ
วันนี้มีอะไรมาคุยกันบ้าง
สัพเพเหระน่ะ
อ่าไหนพี่แพทวันนี้มีอะไรอยากจะบอก
เออ
คือประเด็นตอนนี้
บ้างคะ
อ่า
มีคนถามเยอะอยากเล่นหุ้น
อยากเล่นหุ้นใช่
โอ้
แต่เป็นมือใหม่
อืม
ไม่เคยซื้อหุ้นมาเลย
อืม
อืม
เออแล้วก็กลัวกลัวอย่างนี้กลัวว่าแบบซื้อแล้วจะเจ๊ง
ใหม่มาก
อ่า
อ๋อ
ก็มาถามถามพี่ว่าคุณแพทมีหุ้นอะไรเปล่าที่แบบว่าซื้อแล้วไม่มีทางเจ๊ง
อืม
พี่แพทก็เลยตอบว่า
มีด้วยเหรอหุ้นแบบไม่มีทางเจ๊ง
ผมก็ตอบคุณคุณกลับไปเลย
ที เอช เอ ไอ ป่ะหุ้น
โอ้ไม่เอาสิไม่เอาสิเราไม่พลาดพิงนะพี่ปุ๋ย
ทีเอช ไม่คนไทยไงอ่าคุณคนไทยหรือเปล่าเออ
อ๋อหมายถึงหุ้นไทยอ๋อ
ทำเล่นก็ซื้อจริงนะ
อ๋อเหรอตอนนี้เขามีอยู่ใช่ไหมคะ
เขา เมื่อกี้นั่งคุยเขาเบสบอกว่ายังไงก็ไม่เจ๊ง
อุ้ยจริงเหรอ
เออแต่ไม่ซื้อข้างล่างนะไม่ซื้อข้างบน คือติดคือติดอยู่คือ
ตั้งแต่หกสิบเติมคราวที่แล้วนะ
โอ้ ย
คือบอกว่าถ้าการบินไทยเจ๊งเนี่ย
ตอนนี้เหลือหลักเดียว
กูเจ๊งก่อน
เออมันเจ๊งก่อน คือพี่ปิ๊กเจ๊งไปแล้วการบินไทยยังไม่เจ๊งเลย ดังนั้น ไม่ต้องกลัวใช่ไหมปิ๊ก
อ๋อมั่นๆเนาะ
ไม่เป็นไร
นี่พูดจริงใช่ปะ
เคาะไปเยอะเลย
อ๋อเหรอคะมั่นใจเป็นกำลังใจให้พี่ปิ๊กเสมอ
เออ เออ
ขอบพระคุณ
แต่อยู่ห่างๆนะ
อย่าง
ไม่ช่วยเรื่องเงิน
อย่างพี่อ่า
ไม่นี่ไงอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างของการที่ลงหุ้นรายตัว
เขาเรียก
ตัว
มีความเสี่ยง
contrarian
เดียว
อ่า
อ่าอ่า
อ่าตัวเดียวมีความเสี่ยง
อืม
มีความเสี่ยงมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยง
คือตรงเนี้ยคือถ้าเกิดพี่พี่ปิ๊กเขา bet ถูกเนี่ย
ค่ะ
เออ
ก็อาจจะได้กำไรหลายหลายเท่าเลยนะ
เยอะแยะมากมายอ่า
อืม
อ่าเอาง่ายๆอย่างการบินไทยขึ้นมาตรงเนี้ยก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
อืม
อื ม
อ่าถูกไหมแต่ถ้าเขา bet ผิดเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นเขาอีก
ไม่เห็นหุ้นเขาหรือตัวเขา
คือไม่เห็นตัวเขา
เขาจะเสียใจแล้วก็หายไปอ๋อ
ร้องไห้งอแงเออ
คือเมียจะฆ่ามันน่ะคือเอาเงินที่บ้านเนี่ยเอามาซื้อใช่
อ๋อ ทั้งหมด โอ้น่าสงสารนี่
มึงก็มารู้เรื่องอะไรกูจังเลยเนี่ย
อันนี้เลยคือความเสี่ยง
ความเสี่ยงอันนี้นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้อะไรแต่ก็คือความเสี่ยงของหุ้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงสองอย่างหลัก
เออ คือ
อืม
ๆคือความเสี่ยงของหุ้นตัวนั้นเดียวๆ
ค่ะ
อืม
กับอีกตัวนึงก็คือ market risk ความเสี่ยงของต
อ่า
อืมอืม
ลาด ซึ่ง ซึ่งใครโทรมาวะ
เมียนี่ไงบอกปิ๊กทำไมตัดเงินออกไปเยอะขนาดนี้
ซื้อหุ้นอะไร
เดี๋ยว
ซื้อหุ้นอะไร
เออไอ
เฮ้ยไลฟ์อยู่
อันนี้เอาจริงด้วย
นี่ออกรายการแล้วเนี่ย
อ่ะยังไงต่ออ่ะมีความเสี่ยงของหุ้นกับ Market Risk อันนี้คือความเสี่ยง
อ่าไอหุ้นรายตัวอ่าไอหุ้นรายตัวเนี่ยมันขจัดได้ความเสี่ยง
ใช่มันเสี่ยงสองอย่างอ่ะถูกต้อง
อืม
ที่หุ้นรายตัวเนี่ย
ค่ะ
อืมอืม
มันถูกขจัดด้วยการ กระจายความเสี่ยง
อ่า
อืมอืม
อ่า diversify กระจายความเสี่ยงอันนี้
ก็คือซื้อหุ้นหลายๆตัวอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออหุ้นหลายๆตัว
ก็ต้องมีเงินเยอะหน่อย
อ่าบางคนก็ต้องอย่างน้อยๆเขาบอกว่าทางทฤษฎีก็ประมาณสักยี่สิบสามสิบตัว
ใช่
อ่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่
อืม
sector เดียวกันหมดเลยนะ กระจาย
ซื้อแบบสายการบินยี่สิบตัวอย่างเงี้ย
เออเอ้ย
เจ็บเหมือนกันนะ
เอออันนี้ก็จะลดทอนลงมาได้แล้วความเสี่ยงของหุ้นรายตัวมันก็จะลดลดลดลงมาจนสุดท้ายก็จะเหลือถ้ากระจายได้เต็มที่ก็จะเหลือแต่ market risk
อ่า
อืม
อ่า
แต่ประเด็นคือเราอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะพอจะซื้อหุ้น
อืม
เออ
ใช่
ได้กระจายขนาดนั้นยี่สิบสามสิบตัวพี่แพท
ที่
เพราะงั้นไอ้หุ้นที่ไม่มีวันตายของคุณแพทคืออะไร
อืม ไม่ที่มาคือตอนเนี้ยเราก็
อืม
ไอ้ตัวที่น่าสนใจวันนี้นะพี่บอกว่าสำหรับมือใหม่เลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เป็นกองทุน
อ
อ
อ่ากื
ืม
ม
องทุนซึ่งกองทุนมีหลายแบบ
ค่ะ
มีหลายแบบ
มันมีทั้ง Active และ Passive ซึ่งปกติเนี่ยคนจะคุยแต่เรื่องของ Active Fund เนาะ Active Fund ก็คือว่าโอ้โหมี
ครับ
Fund Manager คอยบริหาร
อืม
แต่
อืม
เอาชนะตลาด
ใช่แต่ตัว
อืม
Passive Fund เนี่ยพี่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ซื้อไงก็ไม่เจ๊ง
อื
อื
ม
ม
เออ
Passive Fund คืออะไรพี่แพทลองอธิบายนิดนึง
Passive Fund ก็คือการซื้อแบบอิงดัชนีเหมือน
อ่า
หุ้นดัชนีอืม
เหมือนเฟิร์นมีเงินน่ะแล้วแล้วเฟิร์นบอกว่าตลาดหุ้นน่ะเขาให้เขาบอกผลตอบแทนปีสิบสองเปอร์เซ็นต์จริงป่ะบอกจริง
อืม
แต่หุ้นที่คุณถืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ไง
อืมอาจจะเยอะกว่าหรือน้อยกว่า
อืม
อาจจะเยอะกว่าหรือน้อยกว่าถูกต้องแต่ส่วนใหญ่ที่ไปซื้อน้อยกว่า
อืมหืม <laughs> น้อยกว่า <laughs> เราก็จะหวังมันจะเยอะกว่าเนาะ
หลายคนบอกน้อยผลตอบแทนน้อยอะไรผลตอบแทนติดลบ
<laughs> ไม่ใช่แค่น้อยกว่าธรรมดา
เออ
ก็
แดงเลย
ก็นี่คือปัญหาของมือใหม่บางทีเลือกหุ้น
ค่ะ
ครับ
เลือกหุ้นผิดตัวและผิดจังหวะด้วย
อ่า
อ่าดังนั้น
อืม
โดนสองเด้งเลย
อันหนึ่งที่มาช่วยได้คือตอนนี้จังหวะนี้กองทุนอาจจะเข้ามาตอบโจทย์
อืม
ครับ
เพราะ
จะเป็น passive ด้วยนะเป็นกองทุน
ใช่
อ่า
ดัชนีอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพราะพี่เริ่มเห็นว่าตอนนี้ตลาดเริ่มเล่นง่ายขึ้น
อืม
คือเวลาข่าวร้ายทำให้หุ้นลงไม่เยอะแ
อืม
อืม
ต่เวลาข่าวดีหุ้นขึ้นมากกว่า
อืม
อืม
อ่ามันเหมือนมันเหมือนเทรนด์มันเริ่มกลับอ่ะ
อืมเริ่มเห็นทรายบางอย่างเนาะ
อ่า ใช่
ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่
ทีนี้เวลาเลือกกองทุนเราต้องเลือกจากอะไรบ้างคะพี่ปิ๊ก
โอ้ร้อยแปดนะ
ร้อยแปดเลยเหรอ
อ่า
อ่า
คะ
แต่ว่าเอาง่ายๆ
อ่าอ่าตรงตรงไหน basic เริ่มต้นก่อน
เอา basic
เออ
กองทุน
ง่ายๆหนึ่งก็คือดูความสม่ำเสมอของผลตอบแทน
อืม
คือหนึ่งก่อน
ติดลบสม่ำเสมอ
กัน เฮ้ย นั่นมันพอร์ตผม
<laughs> มัน
พอร์ตหุ้นเลย
<laughs>
ไม่คือคือหนึ่งเนี่ยกองทุนเนี่ยเวลาเราเปรียบเทียบเราก็ต้องดูว่าเฮ้ย กองทุนนี้บริหารจัดการเป็นยังไง
อืม
อืม
ความสม่ำเสมอของผลตอบแทนเป็นยังไงนะโดยการเอ้ยเราก็มานั่งวัดทั้งเรื่อง
ค่ะ
return ก็ดีความเสี่ยงก็ดีหรือแม้กระทั่งความสม่ำเสมอของผลตอบแทนก็ดีนะเพราะงั้นก็คือ
อืม อืม
ทางที่ดีคือเลือกก่อนว่าเราอยากจะเลือกลงทุนกองประเภทไหน
อืม
แล้วเอากองทั้งหมดมาแล้วมาเช็คดูว่า performance ย้อนหลังปีสามปีห้าปีเป็นยังไง
เป็นยังไงหูแล้วจะเช็คยังไงอะคะนักลงทุนบอกว่าเราจะเอาข้อมูลมาจากไหนเยอะขนาดนั้น
อ่า เออ เดิมหลายคนบอกนั่งจด เอ็น เอ วี ทุกวันเลย
โอ้โห ขยันมาก
เอาแต่ก่อนเป็นงั้นนะซื้อกองทุนแต่ก่อนซื้อผ่านธนาคาร
เอ้ยแต่ก่อนเป็นอย่างนั้น
อ๋
เออ
ได้ book มาเล่มหนึ่ง
อ
อืม
มีสิบกองก็มีสิบ book
อ๋อแล้วก็ไปอัพทุกวันเงี้ยเนาะ
ใช่
ไม่เคยอัปเดตไงเราก็ไม่รู้การเคลื่อนไหวของ
อ๋อ อ๋
เอ
มันเลยอ่า
อ
อแต่ตอนนี้
ตอนนี้เรามีโปรแกรมที่ช่วยบริหารจัดการในเรื่องของการคัดกรองหุ้นไอ้คัดกรองกองทุน
อืม ค่ะ
อ่า
แล้วก็ทำ ranking กองทุนให้ได้
นั่นก็คือ
ตามทำทำทำ
โอ้โห
ตัวเดิมนั่นแหละ Streaming for Fun
โอ้พูดมันยาว
ทำ ทำให้ดูใหญ่
เออ
เพื่อจะโปรโมทว่าวันนี้ Streaming for Fun สะดวกมากเหรอคุณพี่บิ๊ก
ครับ เออ เขามี Fund Information เพิ่มขึ้น
อ่
อ๋
มา
ามีฟีเจอร์ใหม
อ่
คือหลายคนจะมานั่งหากองทุนแต่ละกองเนี่ยบางที
อ่าอ่าอ่า
อ่ะไปแบงค์นี้แบงค์นี้บอกไอ้ซื้ออันนี้ก็ซื้ออันนี้อ่า
เออ
อ่า
ไปแบงค์นู้นแบงค์นู้นก็บอกซื้อของของผมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ อืมอืม
เลยซื้อทุกเจ้าเลย
ซื้อทุกเจ้าหวานแหไปหมดนะแต่จริงๆแล้วดีหรือไม่ดีเราไม่รู้
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้รู้จริงๆเราก็ต้องมา คัดกรองเปรียบเทียบผลงานกัน
อืม ค่ะ
อ่า
มาดูฟีเจอร์ที่ช่วยทำงานให้ง่ายขึ้นดีกว่า
อ่ะเครื่องมือใหม่เป็นยังไงพี่ปิ๊ก
เครื่องมือใหม่เครื่องมือใหม่อันนี้หน้าตาคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็คือว่าเข้ามาที่
อ่ะใช่ใช่ใช่
Streaming for
ไม่ต้อง
ลิ้นพันกันนะเนี่ย
for fun
รีบ Streaming for Fun อ่ะแล้วยังไงต่อคะ
for fun อ่ะล็อกอินเสร็จปั๊บเข้าไปที่เมนู Fund Info อ่
อ่าด้านล่างนะ
อืม
าด้านล่างด้าน
ด้านล่าง
อ่าอ่าอ่า
ล่างนะ Fund Info เนี่ยมันก็จะโชว์มาว่าอ่าในข้างล่างนะนะฮะ
ตรงนี้อ่านี่ Fund Info
อ่า
พอ Fund Info เข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ว่าโอเคแต่ละกองทั้งหมดเนี่ย ranking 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 เป็นยังไง
อืม
year to date
อันนี้ผลตอบแทนเมื่อไหร่คะทำไมอ๋อเลือกแต่โกมาเนาะ
อ่าอันนี้ไม่ได้เลือกมันมันอันไหนดีมันขึ้นมาก่อนเลยซึ่งปรากฏ
อ๋อ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาทองคำดีที่สุดนะแต่ว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนเลือกเองได้ไหมทำได้
อ๋อ ค่ะ อืมด้วยการ
อืม
มีสองอย่างให้เลือกนะคะก็คือ change period ก็คือช่วงเวลาในการ
อืม
มอนิเตอร์ว่าเราจะเอาช่วงเวลาไหน
อืมอืมอืม
ค่ะ
สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีสิบปี
อ่าฮะนี่
หรือว่า year to date
เขาจะมีให้เลย
อ่าเราเลือกได้อ่าอันนี้เลือกได้สองอีกอันหนึ่งก็คือ
อ่า
filter
ตรงนี้อ่า
อืม
filter ก็อยากจะเลือกหมวดว่าเฮ้ยอยากจะดูกอง fixed income
อือหือ
กองผสม
อืม
กองลดหย่อนภาษี
ค่ะ
กองประเภทต่างๆก็มาเลือกได้
นี่ ฟิลเตอร์ใส่ได้เลยติ๊กได้หมดเลยใช่ไหมคะ
นะนี่ ติ๊กได้หมดเลยอยากจะเอาประเภทไหนอยากจะซื้อ
อ่า ปันผลไหม
อยากจะซื้อ เอส เอส เอฟ
อืม
อ่าแล้วให้มา rank ดูหน่อย
อืมอืม
อืม
ว่าใครผลงานเป็นยังไง
อืม
ก็ดำเนินการจัดการได้
คือสะดวกขึ้นเยอะว่างั้นเถอะ
ค่ะ
สะดวกขึ้นเยอะเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยไอกองที่เราอยากจะซื้อเนี่ยกองไหน performance มันดี
อืม
อืมงั้นคราวนี้ก็มา search แต่จาก Streaming for Fun ได้เลยถูกไหม่
อา search จาก Streaming for Fun ได้เลยนี่เห็นไหมกองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราแนะนำก็ติดอันดับนะเนี่ย
อ
อันไหนนะคะนี
ื ม
วันจี
่
อี คอมอ่
โอ้โหหก
อ๋อคุณ
า
เดือนได้โหยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ปิ๊ก PowerPoint มาไอ้แปะเข้ามาใช่ไหมเนี่ย ตัดแปะตัดแปะ
ไม่ตัวเลขมันได้อยู่นี่
ตัดไป
อ๋อ
อ่า
นี่นี่อ่
โอ้โห
อ่า
า
performance ดี performance
อ่าอ่า
ตามจริงตาม
ดี
นะเพราะงั้นเนี่ยหนึ่งเลือกทั้ง
จริง
period
ครับ
อืม
อยากอยากจะแบบเฮ้ยผมเลือก เอาเฉพาะกองที่มันมีผลตอบแทนดีๆในระยะยาวๆมากๆ
อ่า
ค่ะ
อ่ะคุณก็ไปเลือกห้าปีไป
อ่าอ่า
อ่า
สามปีห้า
อืมอืม
ก็คือตรงนี้อ่าฮะมากสุดคือสิบปีเนาะ
ปีสิบปี อ่า สิบปีมากสุดคือสิบปีแต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะมากเพราะว่ากองที่อายุถึงสิบปีมันมัน
ค่ะ ไม่เยอะ
ยังไม่เยอะมันกองมันมา
ค่ะ
อืม
เปิดใหม่ๆมาสักสองปีสามปีนี่เอง
อือฮึ
นะครับ
หรือว่าฟิลเตอร์ก็ได้
อ่าหรือจะฟิลเตอร์ถ้าเป็น all นะฮะก็คือเอาทั้งหมดเลยทุกบลจเลย
อืมอืม
อืม
หรือเราอยากจะชอบบลจไหนเด่นเป็นพิเศษนะเช่นอ่ะของ
อืม
บี บี แอล เอ เอ็ม
อ่
ก็เลือกได้
ของบี
า
แคป
อ่า
อ่าก็เลือกได้หรือจะเอาบลจไหนเลือกได้เลย
ค่ะ
อืม
นะ
อย่างเช่นนี่ของตัวอย่าง
อ่าตัวอย่าง
บลจบัวหลวง
อ่าเราเลือกสมมติสมมติสมมติว่า
อืม
ขึ้นอันแรกเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โห
เพราะตัว
<laughs> เลือกมาแล้ว
เพราะเป็นตัวบี
ไม่จริงมีก่อนหน้านะกูเลื่อนลงมา
<laughs> ชัดเจน
นะฮะ
กันเองเนาะเครือญาติเครือญาติอ่า
กันเองกันเองกันเองแหมก็จะไปเชียร์ใครเราโธ่
<laughs> อ่าก็เลือกได้
อ่าเดี๋ยวสมมติบอกว่าอ้าวฉันพึงพอใจกับบลจบัวหลวงฉันพึงพอใจกับธนาคารกรุงเทพอยากจะเลือกบลจ
ก็
อืม
ที่
search จากตัวบลจได้เหมือนกัน
อ่า search จากบลจเลยแล้วบอกว่าเอาทุกกองเลยอยากจะดูว่ามันเจ๋งมันแจ๋วอะไรขนาดนั้นอ่
อ่าไหนมาดูหน่อยสิอ่า
อ่า
า
พอ search มาปุ๊บพบว่า
ปึ๊บ อันดับหนึ่งขึ้นมาเลยก็เป็นบลจไอ้เป็นกอง B-Care ของบลจ
อ่า
อืมก็เป็น
บัวหลวงเห็นไหม
healthcare
แล้วเราสมมติตะกี้เราเลือกว่าหกเดือนหนึ่งปีสามปีใช่ไหมมันก็จะโชว์หกเดือนที่ผ่านมาเป็นไง
ค่ะ อ่
อืมอืม
ก็ สิ
า
อืม
บสองเปอร์เซ็นต์ เศษ
อ่าหนึ่งปี
หนึ่งปีผ่านมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เศษสามปีย้อนหลังต่อปีเป็นยังไงก็ประมาณหกเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่าๆต่อปี
อืม
อ่าอันนี้ก็จะทำไล่เรียง แถลงไขไปได้เลย
อืม
ค่ะ
อ่า
อืม
อ่าฮะแล้วก็นี่รายละเอียด
นะ อ่ารายละเอียดพอพอสมมุติว่าเรากองมาแล้วหนึ่ง
เข้าไปดูได้ด้วย
สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยอ่าสนใจกองนี้อยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมติ๊กเบาๆนะ
อืม
เบาๆเดี๋ยว
ไปที่ชื่อมัน
อืม
อ่า
อืม
แล้วใครมันโทรมาอีกวะเนี่ย
ก็ฮอตเนาะพี่
อ่ะ
แล้วทำ
ปิ๊กเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเว้นรายการแป๊บหนึ่งนะให้พี่ปิ๊
ไงอ่ะ
<laughs> ขอเบรกโฆษณาสักครู่หนึ่งพี่ปิ๊กเชิญ
กคุยโทรศัพท์ก่อน
เออ
ค่ะ
อ่าอ่ามา
<laughs> ใครโทรมาทวงอะไรหรือเปล่าคะพี่
เจ้าหนี้อ่ะเจ๊ใครถ้าอีก
อ่าแล้วยังไงต่อพอเข้ามาปุ๊บ
อ้าวพอปุ๊บเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยกองทุนนั้นมีอะไรเด่นเด่นอะไรยังไง
อืม
อืม
กองเรื่อง performance มาแล้วอยากจะเข้าใจอยากจะเข้าใจรายละเอียดของกองนั้นครับไปเคาะชื่อหุ้นเบา
ค่ะ อ่า
อืม
ๆอันดับแรกควรจะดูอันดับที่หนึ่งเลย
คือ
อ่า
ระดับความเสี่ยง
นี
อ
อ่าอย่า
่
ืม
งบีแคร์กองหุ้นทั่วไปเนี่ยระดับหกนะ
มีแคร์ให้เพิ่มขึ้น <laughs> อันนี้เปลี่ยนแล้วเนาะ
กูก็รำคาญไอ้นี่เหลือเกิน เปลี่ยนแล้ว อันดับเจ็ดเอ๊ะทำไมวะเฮ้ยอันดับเจ็ดเสี่ยงเพราะว่า โฟกัสอยู่ sector healthcare
อ่า
อ๋อ
อ่าเป็น sector fund
อุตสาหกรรมเดียว
อืมอืมอืม
อ่า ไม่ได้กระจายทั่วนะครับ
ค่ะ
ก็อันเสี่ยงอันดับเจ็ดเพราะงั้นเข้าใจความเสี่ยงนิดนึง
อืม
หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำ risk profile ต่างๆนานาแล้วเขาแนะนำว่าลงอย่าเกินสี่อย่าเกินห้า
พอเห็นเจ็ด
อืมอืม
อันนี้
ปุ๊บ
อ่ะก็ต้องมานั่ง
เลี่ยงแล้ว
เราต้องเลี่ยงก่อนนะแต่ว่าถ้าใครบอกว่าเฮ้ยทำ
อืม
risk profile มาแล้วรับความเสี่ยงได้
อืม
อ่า
อืม
อืมอืม
อันนี้ก็กระจายไปนะครับนอกจากนี้นะครับเรื่องความเสี่ยงก็คือ
ค่ะ
เอ็น เอ วี
อ่า
อ่ามูลค่าเป็น
อืม
นี่
เท่าไหร่นะครับ
สามสิบสามบาท
อ่าดู performance อยากจะดูเป็นชาร์จนะ
อืมอืมนี่ตรงนี้
อ่าก็ดูได้ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี performance ย้อนหลังเป็นยังไงในเรื่องของกราฟนะครับ
ค่ะ
ก็ดูดูใครชอบดู เอ็น เอ วี ก็ดูตรงนี้ได้
นี่ขั้นต่ำก็บอกว่าซื้อครั้งละเท่าไหร่
อ่าขั้นต่ำเท่าไหร่ แต่ซื้อของบัวหลวงตัว streaming เนี่ยมันขั้นต่ำ ห้าพัน นะ
อืมอืม
อ่า
อ่าถ้าถ้าส่งตรงเป็น
อืม
buy order ก็ ห้าร้อย บาทได้
อืมก็ซื้อกดซื้อได้เลย
อืม
อ่ากดซื้อเบาๆนะจะกดแรงอ่
อืม
ไง
ามาซื้อกองทุนปั๊บ บีแคร์อ่า
ก็จะเจอกับโปรโมชั่นอีกแล้ว
โอ้โห
เชโห
ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาขายของหน่อยขายของ
บอกโอ้โหของนี้ดีนะ
เสียงต้องสั่นขนาดนี้เลยเหรอ
ของนี้ดีโอ้โหลงทุนมาแล้วไม่ผิดหวังอ่าดูผลงงผลงานอดีตต่างๆนานาแล้วถือว่าใช้ได้
เออ ค่ะ อืม
อ่ะก็ซื้อไป
อ่า
อืม
อ่ะตะกี้ลืมบอกตรงตรงตรง detail ของกองเนี่ย
ค่ะ
อยากจะไปดูโปรไฟล์ก็ได้
ตรงนี้โปรไฟล์
นะ อ่าโปรไฟล์กดไปโปรไฟล์นี่ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีในเรื่องของ เอ็น เอ วี ซื้อขายเท่าไหร่
อืมอืม
อืม
นะครับแล้วก็
อืมอืม
fact sheet กองทุนตรงนั้นไปดาวน์โหลดดู
อืม
fact sheet เพิ่มเติม
ทำให้ง่ายเนอะสมัยก่อนต้องไปขอธนาคาร
ใช
โอ้โห
โอ้โห
่
เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
ใช่
อ่าต้องเข้าคิวฟรีค่าธรรมเนียมก็ดูได้
นะ ค่าธรรมเนียมอ่ะแต่ตอนนี้ยังอัปเดตไม่ไม่ครบนะฮะก็ยังค่าฟรียังไม่ออกแต่ว่าถ้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เปรียบเทียบค่าฟรีได้
อ๋อ ใช
อืมอืม
่
อ่าว่าเฮ้ยโห
อืม
performance ก็ห่วยแม่งชาร์จกู ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะไรเงี้ยไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ใช่กองนี้นะ
<laughs> อ่า
ยกตัวอย่างเราจะได้รู้ให้ครบทุกมุมเหมือนที่พี่แพทบอกว่าเราจะลงทุนเนี่ยควรเลือก
ยกตัวอย่าง
passive fund ซึ่ง
อ่า
หลักๆก็ตัดกันที่ค่าฟรีเหมือนกัน
ใช่
ใช่
เนาะเพราะว่า
ค่อนข้างต่ำ
ใช่ไหมคะยิ่งต่ำยิ่งดีเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่
อืม อ่ะทีนี้มาทิ้งท้ายด้วยโปรโมชั่นสักเล็กน้อย
อ่าเปิดบัญชีนะครับ
เราควรอัดเสียงช่วงนี้ไว้เนาะ
เออเขาพูดทุกสัปดาห์เลย
เฮ้ยพี่ก็พูดสปอตโฆษณาเยอะนะ
อ่ะ
นะ
ห้าสี่สามสอง
เออ อ่ะ
สปอร์ตอะไรวะ
เอา
ให้เตรียมกันก่อน
เออ
เช่นเนี่ยเปิดบัญชีรับทันทีอะไรเงี้ย
ฐานไฟฉายตากบอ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 บ ต้นตระกูลผมแต่บางบัน
มุกมุกเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
โฆษณายุคเก่า
เห็นป่ะเฟิร์นก็ไม่ทัน
นี่คือโฆษณาเหรอ
นี่โฆษณาในอดีต
อ๋
ในอดีต
ที่ดังมาก
อ
เออ
สมัยพี่ปิ๊กยังดูทีวีขาวดำ แล้วก็แบบ
ไม่ทันจริงๆอ่ะโอเคใครลงทุนก็สามารถได้บัตรกำนัล
เออ อ่ะนะ ใช่ก็คือลูกค้าใหม่เปิดบัญชี Fund Connect
ค่ะ
นะครับแล้วมาเทรดผ่าน Streaming for Fun จับคู่หนึ่งคำสั่ง
อืม
รับทันทีบัตรกำนัลไม่ใช่บัตรผู้ใหญ่นะ
อ่า
อืม
อ่าบัตรกำนัลมูลค่าหนึ่งร้อยบาทจากเส้นเพย์อ่า
ค่ะ อ่านะ
โอ้โห
นะครับ
สำหรับสองร้อยท่านแรกหรือจะหมดนะ
ถ้าซื้อเยอะได้บัตรผู้ว่าป่ะ
เอ้ยได้นะ บอกกูจะว่านี่แหละซื้อมัน
เห็นบอกได้แค่สองร้อยท่านแรกด้วยอ่ะ
ใช่
เออ
ตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเนาะ
บัตรมีจำกัด
โอ้เต็มแล้วเกือบเต็มแล้วคือเปิดเยอะอ่าแต่ว่าตอนนี้ก็
อ่า
ตลาดเริ่มมีผันผวนบ้าง
อ่า
คนก็มา เอส เอส เอฟ นะ
อ
อืมอืมอืม
อ่า
ืม
อ่าผมว่าก็เอาขึ้นมา
เฮ้ยต้องรีบซื้อนะ เอส เอส เอฟ เนี่ยไม่
เฮ้ย
ใช่เดี๋ยวจะหมด
งั้นเดี๋ยว
เฮ้ยจะหมดแล้วยังวะมิถุนานี่
แล้ว เออเวลาเนี่ยแหละจะหมด
อ๋อ
โอเค
เออ
อ่ะ
คุ้ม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 
ฝากไว้ละกัน
คุ้ม
เครื่องมือดีขึ้นมันทำให้เรา
นะคะ อ่า
อ่า
ใช้ง่ายขึ้น
อืม
อ่าเหมือนการเทรดการอะไรเนี่ยถ้าเรามีข้อมูล
นะครับ พี่ปิ๊กเขาได้รับโทรศัพท์น้อยลงไอ้ที่หกสิบสายทุกคนโทรมาโทรซื้อคนละแบบ
อ๋อ
ซื้อกองไหนดี
ห้าสิบบาทเอ้าร้อยบาทได้ไหมพี่ปิ๊กให้หมด
อ๋อใจดีเนาะ
เออ เอออะไรยิบย่อยพี่ปิ๊กทำหมด
เออ
แต่อะไรใหญ่
อะไรใหญ่ให้
บริการทุกระดับประทับใจ
ให้คอมพิวเตอร์ทำ
ๆดีมาก
บริการทุกระดับประทับใจเออ
ค่ะอ่ะ ใครสนใจก็ลงทุนได้นะคะหรือว่าติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อ่า
ทาง Bualuang Securities บี แอล เอสได้ทุกช่องทางเหมือนเดิม
ใช่
Facebook YouTube เว็บไซต์ อะไรอีกคะ Podcast
พอดแคสต์อะไรโอ้โหเปรอะเปเต๋อน่ะ
ไลน์ นะคะเยอะมาก
อืม
พอดแคสต์ช้าหน่อยเขาไม่ค่อยมาอัด
เลย อ๋อเหรอ ติดงานหรือเปล่า
นัด
รับสายโทรศัพท์อยู่
นัดบ่ายสองมาทีบ่ายสี่
โอ้โห ทำอะไรอยู่คะพี่
งานมันเยอะ
เออ อ่ะโอเคก็ฝากไว้ละกันนะคะสำหรับใครสนใจเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดจะได้เปรียบเทียบกันให้เห็นเห็นไปเลยว่า
อ่า
ครับ
ครับ
กองทุนที่เราอยากลงทุนประเภทนี้ถ้าเทียบกันหลายๆเจ้าอันไหนดีที่สุดมีกี่บลจ.ให้เปรียบเทียบคะ
อ่าตอนนี้สิบแปดบลจ
ว้าว
อ่
อืม
เยอะมากเลยนะคะ
าก็ครบแหละเกือบทั่วทั่วฟ้าเมืองไทยอ่า
ราชอาณาจักร <laughs> ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้พี่แพทพี่ปิ๊กเฟิร์นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ